เป็นไงคะภูใหญ่น่าทานไหมคะเพื่อนๆหวานมันอร่อยมากค่ะ มาค่ะมาดูฝีมือว่าปอก
นี่ค่ะ
ได้สวยขนาดไหน
ลูกนี้สวยเนื้อสวยมาก
ลงมือปอกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะมาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้สำเร็จไหม มาค่ะมาพี่น้องค่ะ
ๆนี่เรากำลังผ่าทุเรียน ทุเรียนที่เราซื้อมาวันนั้น ตามร่องตามร่องนะเดี๋ยวดูเนื้อตามร่อง สามีเป็นคนผ่าทุเรียนปอกทุเรียนค่ะ ครั้งแรกค่ะพี่น้อง กดกดทีเดียวลงลึก
ทุเรียนลูกนี้ โลละร้อยสามสิบบาทค่ะทุเรียนหมอนทองจังหวัดของจันทบุรีค่ะ นี่ค่ะลูกนี้ก็สี่โลกว่าค่ะ เกือบห้าโล ถ้าใครปอกไม่เป็นก็ให้เขาปอกให้เราดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ สะดวกสบายด้วย เราเอามาปอกเองก็อาจจะนี่แหละค่ะ ดูเอาค่ะว่าการปอก
ลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นด้วยกันค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ถ้าเราปอกครั้งแรกผ่านครั้งต่อไปเราก็จะปอกง่ายขึ้นค่ะเพื่อนๆยายไหมคิดว่าอย่างนั้นนะ มันไม่มีอะไรยากเกิน สิ่งที่เราต้องการหรอกค่ะ เห็นไหมคะลุ้นเพื่อนๆค่ะพวกมาแล้วค่ะลุ้นลุ้นนี่ภูสวยไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ลุ้นกันค่ะนี่สวยมากค่ะ ได้ดั่งใจตัวเองคิด ไม่เละอย่างที่คิดค่ะ แฟนยายไหมก็เก่งค่ะ <laughs> เอาใจช่วย ชมเขาสักหน่อยค่ะเดี๋ยวเราอดกิน <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวครั้งต่อไปเขาไม่ปอกให้เรากิน ขอบคุณมากๆที่ปอกให้ยายไหมวันนี้ดูค่ะภูใหญ่มากเพื่อนๆค่ะเพราะลูกเขาใหญ่เนาะภูใหญ่เนื้อหนาแล้วมันอร่อยค่ะเพื่อนๆทุเรียนหมอนทองอะค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยมากไม่ต้องสุกมาก สุกมากมันหวานไปแล้วก็กินข้าวเหนียวต้องแบบห่ามๆนิดนึง ไอ้กึ่งไปทางสุกนะคะแล้วจะแซ่บมากค่ะเพราะว่าข้าวเหนียวทุเรียนมันจะหวานอยู่แล้วค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆคะภูสวยไหมคะ นี่หอมมากค่ะเพื่อนๆมามาลุ้น มาลุ้นภูต่อไปค่ะ ภูใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เนื้อสวยมากค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะเพื่อนๆ โลละร้อยสามสิบก็เนื้อสวยทานอร่อยค่ะ ไม่ต้องมาซื้อแพงมากก็อร่อยค่ะทุเรียนอยู่ที่เราเลือกค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เราเลือกดีเจอร้านดีก็โอเคค่ะ ไม่หลอกลวงเรา นี่ค่ะเนื้อสวยภูใหญ่ ยายไหมถือนี่หนักเป้งๆเลยค่ะพี่น้องค่ะหนักนี่สองเม็ดใหญ่ๆภูใหญ่ๆนี่ก็ยายไหมว่าสองโลกว่ากับสามโลแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะผ่าชิ้นต่อไปอีกค่ะยังเหลืออีกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับก่อน
มาลุ้นกันต่อ ยายไหมก็ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง ย่านโดนเม็ดมัน <laughs> พาไปลุ้นไปค่ะ <laughs> จะทำไงได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวัง กรีดโดนเม็ดมันก็แย่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเละ นี่ค่ะโอ้ยสวยค่ะพี่น้องค่ะนี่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 พูที่สามออกมาแล้วค่ะ สวยมากค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยนี่พูที่สามแล้วค่ะ งามๆค่ะพี่น้องค่ะ เป้งๆค่ะ ได้อย่างสมใจจริงๆเลยภูใหญ่ภูงาม ถ้าเราซื้อบางครั้งค่ะ มันบางทีซื้อเอามาซื้อมาบางทีก็เละนะคะ พี่น้องค่ะ เนื้อเละ บางคนเห็นเพื่อนๆซื้อมาบางทีเจอเนื้อเละสงสารเขาเลยค่ะ เพราะทุเรียนก็แพง เจอเละ ก็กินไม่ได้เสียดายเสียดายค่ะ อันนี้ภูสวยค่ะพี่น้องค่ะค่อยๆแซะค่อยๆแกะออกมา นี่เม็ดเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องเนาะ ว้าวเนี่ยค่ะสามภูใหญ่ๆเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ แซ่บขนาดค่ะพี่น้องค่ะยายไหมกินให้เบิ้งนะคะเด้อนี่ อืม มัน อร่อยมากๆค่ะพี่น้องค่ะนี่เม็ดลีบอีกต่างหากค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ยายไหมอยากให้มาสัมผัสมากินน้ำกันค่ะ กรอบนุ่มค่ะ นี่ค่ะอันนี้เม็ดอีกเม็ดนึงค่ะเม็ดเล็กๆอีกเม็ดนึงค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กำลังพอกินเลยค่ะบ่เละแล้วก็บ่แข็งค่ะกำลังพอกินเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายไหมจะเก็บไว้ครึ่งนึงสิไปกินกับข้าวเหนียวทุเรียนด้วยค่ะเดี๋ยววันหลังยายไหมจะถ่ายคลิปข้าวเหนียวทุเรียนมาให้ดูค่ะ อืมนี่ค่ะ เป็นอันว่าปอกสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะแฟนยายไหมเก่งมากปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มามาเอาไปคนละเม็ดค่ะพี่น้องจ๋าทุเรียนหมอนทองจันทบุรี หวานมันกรอบนุ่มอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะซื้อทุเรียนมาครั้งนี้สีอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ที่ห้อง มืดค่ะไฟมันเยอะความสว่างของสีทุเรียน ถ้าอยู่ที่สว่างสว่างกลางแจ้งสีสวยมากค่ะ นี่ค่ะ แต่ของจริงสวยจริงๆค่ะพี่น้องค่ะงามอลามเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะที่มาลุ้นยายไหมปอกทุเรียนแฟนยายไหมปอกทุเรียนเป็น ลูกแรกค่ะที่ปอกทุเรียนสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับยายไหมว่าจะมีอะไรมาให้ดูอีกครั้งต่อไปค่ะวันนี้ปอกทุเรียนสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะพูใหญ่ๆลูกใหญ่ๆค่ะเม็ดใหญ่ๆแซ่บๆหวานมันแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะยายไหมสิกินเพื่อเด้อค่ะเด้อยายไหมสิกินเพื่อทุกๆคน ที่เข้ามาชม คลิป ให้กำลังใจยายไหม ยายไหมก็จะทานเผื่อคนละเม็ดละเม็ดค่ะ ทานทุเรียนก็ต้องมีมังคุดด้วยนะคะจะได้ไม่ร้อนในค่ะทานมากเกินไปก็ เป็นอันตรายต่อร่างกายเราเหมือนกันค่ะกินพอดีพองามนะเพื่อนๆเนาะ ยายไหมก็กินกินแค่ประมาณสองเม็ดค่ะ ใครจะทานมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่ร่างกายของเราค่ะยายไหมก็ ไม่กลัวอ้วนค่ะ วันนี้ จะทานสองเม็ดใหญ่ๆพูใหญ่ๆค่ะ ความอ้วนตัดทิ้งไปค่ะ ความอร่อย ความอร่อยมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต้องจัดค่ะ ปีนี้ทุเรียนไม่ได้แพงมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครมีกำลังก็จัดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ กินทุเรียนอย่างมีความสุขค่ะ ยายไหมก็ได้จานใหญ่ๆแล้วนี่ค่ะพูใหญ่ๆแล้วยายไหมก็จะไปกินทุเรียนก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋ายายไหมชิมไปแล้วเมื่อกี้น่ะ อร่อยหวานมันกรอบมากค่ะ ก็จะขอตัวไปก่อนค่ะ เป็นอันว่า เราปอกทุเรียนสำเร็จค่ะ ไม่เละค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่สวยมาก ก็ขอบคุณทุกๆแรงใจไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ